โอ้ยละน้อ และเดือนเอ๋ยเดือนสิบเอ็ดสิบสองสิ้นตกวังเขตกฐิน ประเพณี เก่า ตามหีดของตั้งแต่เขา โบราณเขา เพิ่นสั่งสอน ข่าวพรพร เอ้ยละนา ละมือนี้พ่อแม่ทำท่านสร้างกฐินเทท่านทอดขอขอดเงินและแก้วพอแล้วก็จังท่านท่านท่านมีตามวางฤดูกาลผลพลาสินทานมากมายหลายล้นองค์พระทศพลสีมีนิทานไขอ่านแต่ครั้งตินนาบานบุรุษเกิดเป็นคนทุกเคย บ่มีผ้าห่อกายในครั้งนั้นได้ไปเป็นลูกจ้างของท่านเศรษฐีเป็นผู้รักษาสวนอยู่ป่าดงพงกวางเดือนสิบเอ็ดสิบสองตั้งพอดี เขทิน ท่านมหาเศรษฐีได้ทำบุญกฐินจังได้บอกพี่น้องมารวมมารวมท่าน ในข้าวนั้นท้าวท่านตินนาบานคิดอยากโมทนาทานธนาทาน ร่วมบุญเศรษฐีเจ้าแต่หากจนใจข้าบ่มีเงินข้างไทยมีแต่ผ้ากอมป้อมพ่อได้ข้อไก่อยากท่านหลายเรือล้นจนใจของท่านสิแก้ผ้าออกท่านคิดอยากอายพี่น้องสิการพื้นกาวควร จังไปเก็บเอาใบไม้มาหยิบพอบังไก่ได้แก้ผ้าออกขายรวมบุญเศรษฐีเจ้าติดหน้าบ้านเลยเอาเงินไปเข้ากุศลทานขนำเพิ่น เศรษฐีเลยว่าเงินคำและแก้วพอแล้วบ่หลับทานอันหนึ่งนั่นสิขาดอยู่เข้ามาหยิบตินหน้าบ้านก็เลยหยิบเอาเงินไปซื้อมาท่านรวมอธิษฐานไปแล้วโมทนานำทานพ่อแต่ท่านทอดแล้วสวรรค์ฟ้าเอ้ย สั่นสะเทือนเอ้ยสวรรค์ฟ้า สั่นสะเทือนเด้อ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย นายนา จนตะเทือนถึงท่านอินพรหมยมยังเทวดาภากะโลลังเข่าบะย่อนิ้วทรงน้ำเลยได้ผลน้ำซ้ำปัจจุบันโดยด่วนมีแต่ของดิบล้วนข้าวนั้นก็พอท่านคือเมื่อนี้พ่อแม่ทอดท่านของคอยสมมโนรสดังความหมายมุงลุงหรือป้าโมทนาท่านห่วมให้สมความมาดมุงละเด้อท่าน ผู้ทุกคน เด้อ นาน้อย ละนา วันนี้ทุกทุกท่านได้มารวมกองกุศลผลประหลาจินทานให้ซอยสู้น้ำอยู่ อย่ามีศัตรูร้ายมาทำลายตัวท่านเทวดากันดา
อ้อมคนก็อยู่ปองดอง พวงมาลัยเงินตกมาเกิดความเจริญได้
ไว้มาเยี่ยมบาลำห้อง
ในสากลโลกนี้มีแต่บาปกับบุญคือสิพุทธกันมาบาปหลายหนุนย้อน
ธรณีในห้องพื้นแผ่นปัตตภี ให้มาเป็นสักขีที่ตัวท่านวันนี้สุขครั้งนั้นในมีสุขตลอดชั่วทั้งครอบครัวและลูกเต้าสบายบ้างคู่สุขคน
มีแต่แขน
ให้มาบันดลไออินตาจะมาลำพ่อแม่นั้นให้คำนาวานกาอย่ามีแรงว่าไงพงขันพอลงทุนซื้อบัตรเบอร์จะได้ลายให้ฟันเอ็นเลขถ่ายเด้อท่านพ่อผู้ท่าน ย่ำพอออกจากบ้านนี่มีอูเก่งขามเจ้าเด้อขันมีงัวมีควายมีโตงามงามอย่าได้เป็นควายตัวมีหลานเล่นใครเป็นคนโหให้ฟังคำพ่อแม่ย่ำเจ้าเต่าเจ้าแก่อายุได้ตั้งร้อยให้หลานน้อย แม่นเพียงฟ้า เอ้ยให้หลานน้อย แม่นเพิง ฟ้า โอ้ยนาน้อย ละนา และสิ่งที่ปรารถนาไว้ในใจคิดว่าขอให้เทวดามาบันดลให้เจ้า สมแห่งดังมโน สาธุเด้อ พ่อแม่เอ๋ยท่านไปแล้วขอให้เจ้านั้นคือดังพ่อใส่แก้วผู้ใดมาให้ได้เพิ่งให้เจ้าใส่เรื่องเรื่องคือดังน้ำบ่แก้วละเด้อท่านพ่อผู้ท่านย่ำพ่อแม่เพิ่นนั้นลาจากชาตินี้ขึ้นสู่วิมานทองมีสนมเนืองน้อง เนืองนอง แจงวีกว่าใส่ของพ่อท่านวันนี้แนวใดก็ตามสร้างสิไปเป็นนอเขาบัดย่ำเจ้าว่าเต่าเมื่อพุงซ้ำเสื้อหน่อยนุ่มผู้มาท่านสิไปเป็นบริวารบัดหาเมื่อเมืองป่าที่ไปล้อกองตาสวรรค์ทองยองยี่ยองมีดนตรีละนาดกองไปงั้น เจ้า อยู่วิมา นอยู่วิมานเด้อ เด้อ ลานา